เอาละสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมโวอเมริกานะครับตอนนี้กำลังชุลมุนแล้วตอนนี้ครับกำลังนี้ หัวตี้กำลังทำการย้ายตี้นะตอนนี้ย้ายพื้นที่ไปอยู่ที่อื่นนะตอนนี้ผมก็ต้องไปด้วยนะเพราะ ทุกคนก็พากันแบบเคลื่อนตัวไปนะฮะ โอเคเรา move on กันดีกว่าครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาด้วยรถคันนี้ผมไม่รู้มันชื่อรถอะไรนะผมจำไม่ได้เลยขออภัยด้วย มันบอกชื่ออยู่นะ No ชื่อรถเหรอ ช่างมันนะครับ โอเคสิ่งแรกผมต้องไปปลดล็อกการล็อกประตูรถนะจริงๆมันมีคีย์ลัดอยู่ผมจำไม่ได้นะครับ โอเค unlock เสร็จก็ขึ้นรถเลยฮะ ขึ้นรถเลย โอ้เย่ คันแรงของผมเนี่ย ไปกันเลยครับไปเลย เราจะไปมุ่งหน้าไปยังโอ้โหแรงแรงแรงเพราะว่าตอนนี้ทำเครื่องมาแบบระดับ เอฟ วัน นะฮะ เออแบบแรงจัด เอฟ วัน น่ะอืม ก็ดูเอานะแรงขนาดไหนท้ามใจเธอดูนะ เครื่อง เอฟ วัน นะท่านผู้ชม นี่ฮะบินเลยครับบินเลยนะสปอยเลอร์ถ้าไม่มีสปอยเลอร์คงจะไม่บินนะ ตอนนี้เราทำการไปตามหัวตีหัวหน้าเผ่าเนี่ยไม่ใช่ <laughs> เอ้ยมันมียี่ห้อเออเออก็ตกตกตกโหลดฉาก เรียบร้อยฮะท่านผู้ชม น่าจะบินแล้วแหละนะ live stream เนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไลฟ์ดิ วิดีโอเดี๋ยวต้อง stop ไว้ก่อน โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึงแล้วนะฮะก็ค่อนข้างจะชุลมุนกันเลยทีเดียวนะฮะรถค่อนข้างจะมี เยอะกันเลยทีเดียวนะต้องผมต้องไปหาที่จอดแต่ว่าจอดตรงไหนดีเนี่ย ผมจะขับคันหล่อของผมไปจอดแบบ รถเท่ๆนะ โอ้โหแรงแรงแรงโอ้โหนี่มันกลุ่มนิสสันผมจอดตรงนี้ได้ไหมนะ เอาเรื่องนะ โอ้โหสปอยเลอร์ชนสปอยเลอร์เข้าให้ ไปหน้าหน่อย เออประมาณนี้ จะค้างเป็นบางช่วงนะเพราะว่ามันคนมันเยอะนะ มอดรถมันเยอะเกิน โอเค เราทำการจอดตรงนี้นะฮะเรามารีวิวกันดีกว่านะครับในวันนี้นะฮะก็ค่อนข้างที่จะมีรถหลายคันเลยทีเดียวนะฮะ เฮ้ยคันนี้ทะเบียนจะหลุดแล้วนะทะเบียนจะหลุด คันผมก็ค่อนข้างที่จะหล่อเหลากันทีเดียวนะฮะคันนี้ ก็ชุลมุนมากเลยนะ เอฟ พี เอส ผมนี่ตกยับเลยนะเพราะว่ามันคนมันเยอะแล้วก็มอดรถแบบ มาเรื่อยๆนะมอดรถแบบเยอะมาก สำหรับเซิร์ฟอเมริกานะ แล้วก็ สาเหตุที่มันกระตุกขนาดนี้ก็ ping ด้วยนะฮะ ping ค่อนข้างจะเยอะครับว่าเป็นเซิร์ฟนอกนั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีหลายคันเลยทีเดียวนะฮะ รอรอทันสมัยโอเยฮะ อะไรวะ ก็จะมีแบบริมแม่น้ำนะตอนนี้เราพากันแบบมาจอด สนามบินเนี่ยค่อนข้างที่จะหล่อกันเลยทีเดียวนะคันนี้มา เฮ้ยอะไรวะ อ๋อ โอ้ เท่จัด รถหลายรูปแบบเลยนะรถค่อนข้างที่จะเยอะกันเลยทีเดียวเลยนะ เรากลับไปหารถที่รถเราดีกว่านะเพราะตอนนี้คนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะเยอะชิบหาย แล้วเกมมันวิ่งไงวะนะ โอ้เยอะเกิน จริงๆมันจะเยอะกว่านี้นะฮะ นี่คันโปรดของเราจอดแบบรอเราคู่กับ จี ที อาร์ นะฮะก็น่าจะเท่กันทีเดียวครับโอเคครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะก็แค่นี้แหละครับเรามารีวิวนะ ไม่มีอะไรมากเนี่ย แม่ ก็แค่จะมาอวดนะ คันใหม่ของผมค่อนข้างที่จะ รอเรือคันนี้นะนี่ คนที่เพิ่งเริ่มก็คงจะไม่มีแน่นอนครับคันนี้นะเพราะว่ามันต้องเล่นนะเวลต้องมีเยอะประมาณหนึ่งถึงจะได้ด้วยนะคันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ หายากต้องเล่นต้องเล่นแบบ เอ่อประเทศนี้บ่อยๆเซิร์ฟนี้บ่อยๆเนี่ย อาร์ เอส เอ็ม นะครับ มันถึงจะได้รถแบบ เป็น mod นะฮะ รอกันเลยทีเดียวเนี่ย